สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับอิสานพาเพลินนะครับ มื้อนี้ โอ้ มื้อวานบ่ได้อัด เว้าแฮงที่สุด มื้อวานบ่ได้อัด แม่นคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหลายหลาย มื้อนี้มาเฮ็ดงานบ่ว่างคือกัน แต่มีเวลาสิมาเสนอภาษาอีสานวันละคำ มื้อนี้สิขอเสนอคำว่า ย่างมาหาลูกค้าเนาะ บัดนี้ก็เลยเห็นต้นผักอีโฮม ก็เลยสิมาเบิ่งว่าผักอีโฮมน่ะเป็นจั่งใด เอาให้น้องๆ เนาะ เนี่ย ภาษาอีสานเขาเรียกผักอีโฮม นี่ผักอีโฮม ผักอีโฮมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ภาษากลางเขาเรียกมะรุมนะ มะรุม <laughs> ค่ะ พ่อพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเด้ มื้อนี้ก็เห็นผักอีโฮมก็เลยอยากให้พ่อพี่น้องเห็นว่ามันเป็นหมากแบบนี้ เป็นข้อๆ เนี่ย เอาไปแกงใส่ปลาทูปลาหยัง แซ่บแซ่บ ซดแหนกินในกินหยังมัน นั่นล่ะ ก็เลยเห็นผักอีโฮมก็เลยแบบเอามาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใด ถ้าผู้ใดบ่เคยกินนะ ภาษากลางเขาเรียกมะรุม ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้เนาะ ก็ขอตัวเฮ็ดงานก่อน แต่ว่าจากไปก็สอยคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็มาสอยมาให้ฟังคือเก่าหั่นล่ะมื้อนี้ เบิ่งดูทั้งเฮ็ดงานทั้งเหี่ยแตกทั้งแบบ โอ้ กระเป๋าก็ถิ่มทั่วทีปทั่วแดน ยอดพี่ฮอดพี่น้องหั่นล่ะ ก็เลยมาอัดให้ฟัง เบิ่งดูมื้อนี้เสื้อใหม่เด้มื้อนี้ เสื้อใหม่บ่ได้ซัก คิวฮอดขี้เก๊ก อยู่แต่ขี้เก๊ก ตัวบักใหญ่ใส่ XL แหม ใส่ XL ตัวบักใหญ่ ว่าแม่นใส่สิงคโปร์นำเอาโลด เอาสอย สอย อย่าเว้าดู สอย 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 พ่อแม่พี่น้องฟังสอย สาวส่ำใดบ่ฮู้จักหมาป้อมเลสเบี้ยน พอแต่ผู้ชายเงี่ยน นั่นก็เรียกว่าไปซี้หมาป้อมเลสเบี้ยนก็ได้ อันนี้ก็สอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ๊ายบาย